Microsoft เพิ่มพื้นที่ Email ให้จากเดิม ห้าสิบ จิก เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย จิก เดี๋ยวมาดูกันว่าเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นยังไงถึงจะได้ใช้ Email ที่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมมาพูดถึงคลิปวันนี้เลยคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารเนาะสำหรับการใช้งาน Email นะใครที่ใช้งาน Email ของ Microsoft อยู่นะครับผมตามที่รู้ดีนะผมปกติเนี่ยถ้าเราใช้งาน Email ของ Microsoft ไม่ว่าจะเป็น Oulook หรือว่า Hotmail หรือว่า Windows Live ก็แล้วแต่จะมีพื้นที่ default มาให้เนี่ยเริ่มต้นมาให้เราเนี่ยประมาณ สิบห้า จิกนะผมเปรียบเทียบได้จากตัวนี้นะผม Email นี้ ที ไอ ที เอ็ม แอท Oulook ดอท คอม นะครับผมเราจะมีพื้นที่ฟรีมาให้ สิบห้า จิก อันนี้รวมถึง Attach File ด้วยนะผมที่เวลาเขาส่งเมลมามันก็จะมีไฟล์อะไรต่างๆแนบมาด้วยอันนี้ก็จะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะผมถ้ามันเต็มเราก็ต้องมาเคลียร์ลบเมลออก rotate ออก อันนี้ผมเปิด Email ผ่านโปรแกรม Oulook เนาะ ซึ่งในเนี้ยผม add Email เข้าไปประมาณ ห้าถึงหก Email เลยเนาะ ซึ่งเป็นชุด Office เนาะ รวมอยู่ในชุด Office ของ Microsoft 365 เนาะ ใครอยากใช้งานเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะผมสำหรับ Email เนาะ อันนี้ผมเปิดแค่โปรแกรมเดียวเลย ผมสามารถรับส่ง Email ผ่านหน้านี้ได้เลยเนาะ มีทั้งหมด หก Email ในนี้ แต่อย่างที่บอกครับผม ที่เปิดหัวคลิปไว้เลยว่า เอ้ย มีการเพิ่มพื้นที่ Email มาแล้ว หนึ่งร้อย จิก อันเนี้ยเมลเนี้ยผมสมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะ ในส่วนของที่เป็น Plan Family นะผมก็คือไปแชร์กับของคนอื่นมานั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แชร์กับคนอื่นนะ แต่ว่าแชร์กับตัวเองนะผมจะได้ความคุ้มค่ากว่านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูผ่านตัวโปรแกรมนี้ก่อนนะ มันขึ้น เก้าสิบเก้า จิกเนาะจากที่ผมอัดคลิปที่แล้วนี่แหละนะครับผมก็มันขึ้น เก้าสิบเก้า จิก ผมก็เลยแบบไปหาข้อมูลดู เอ้ยมันเป็นยังไงทำไมมันเพิ่มขึ้นเยอะจังนะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บดีกว่าว่าเขาบอกว่ายังไงนะผมอย่างที่บอกเนาะก็ใครที่สมัครตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่นะผมก็จะได้พื้นที่เพิ่มจาก สิบห้า จิกเป็น เก้าสิบเก้า จิกหรือว่า หนึ่งร้อย จิกนั่นเองนะผมหนึ่งร้อย จิก หนึ่งร้อย จิกนะไม่ใช่ เก้าสิบเก้า นะผมเราจะไปดูพื้นที่ที่ General Storage นะครับผมอันนี้จะเป็นพื้นที่ของ OneDrive เนาะก็คือหนึ่งเทราไบต์ใช่ไหมอันนี้เราเห็นอยู่แล้วเลื่อนมาข้างล่างนิดนึงครับผมจะมีคำว่า Email Storage อยู่นะครับผมตึงนะผมจะบอกเลยว่า ศูนย์จุดหนึ่ง จิกทับหนึ่งร้อย แสดงว่าเรามีพื้นที่ Email ทั้งหมด หนึ่งร้อย จิกนะผมอันนี้เขาก็จะบอกนะว่าอ่าคุณมีพื้นที่ หนึ่งร้อย จิกนะจะรวมถึง Email แล้วก็พวก attach ไฟล์ด้วยนะผมไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word อะไรต่างๆ จะรวมอยู่ในนี้ด้วยเวลาเขาส่งมามันก็จะนับเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าแต่ละโฟลเดอร์ของเราเนี่ยกินพื้นที่ Email ไปเท่าไหร่แล้วนะผมสามารถลบตรงนี้ได้จะ empty ทั้งหมดเลยหรือว่า สาม เดือนเก่ากว่า สาม เดือนเก่ากว่า หก เดือนเก่า สิบสอง เดือนนะผมนี่จะสังเกตว่าตอนนี้ผมใช้งาน ในส่วนของ delete item เนี่ยเยอะสุดนะ อันเนี้ยต้องไปเคลียร์เมลออกนะผมที่จริงมันก็ยังไม่เต็มหรอก มันก็เหลือพื้นที่อีกตั้งเยอะนะ ใช้ไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองแล้วมั้งเนี่ยร้อยจิกนี่ผมไม่ค่อยรับส่ง Email อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครรับส่ง Email เนี่ย ถ้าสมัครแพน Microsoft สามหกห้าเนี่ยจะคุ้มมากๆนะคือก่อนหน้านี้มันฟรีอยู่แล้วแหละ สิบห้าจิกใช่ไหมแล้วก็พอสมัคร สามหกห้าปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบจิกแต่อันเนี้ยเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยจิกเลยเพิ่มมาอีก ห้าสิบจิกเลย แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะมันรวมพวก attract file ด้วยนะผมก็ก็นั่นแหละแต่ถ้าใครรับเมลที่แบบไม่ใช่ attract file เป็นข้อความเฉยๆเนี่ยผมบอกเลยไอ้ตัวเนี้ยโคตรคุ้มเลยนะผมอ่ะมาท้ายคลิปแล้วเนาะใครนะผมที่สนใจใช้งานตัวชุด Office ที่เป็น Microsoft สามหกห้านะผมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิป หรือว่าทักไปสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปผมจะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะก็คือเป็นชุด Office ที่เป็น Microsoft สามหกห้า ใช้งาน Word Excel PowerPoint เวอร์ชันใหม่ล่าสุด รวมถึงโปรแกรม Oulook นี้ด้วยนะแล้วก็จะมีพื้นที่ OneDrive พื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ให้เนี่ยหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่จิกแล้วก็มีพื้นที่ Email ให้ด้วยเนี่ยหนึ่งร้อยจิกเต็มๆเลยเนาะใครที่ใช้เมล Oulook อยู่ Hotmail อยู่อันนี้คุ้มนะผมได้ทั้ง OneDrive ได้ทั้งพื้นที่ Email ด้วยนะอันนี้จะคุ้มมากนะแล้วก็ทาง TI-TEAM เนี่ยก็มีบริการในการรีโมทเข้าไปแก้ไขในส่วนของ Windows หรือว่า Mac โอ เอส นะผมเวลามีปัญหาอะไรต่างๆ หรืออยากให้ลงโปรแกรมอะไรเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะจะมีรายละเอียดบอกว่ามี service อะไรบ้างนะครับผมโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีคลิปดีๆอะไรมาฝากกันอีกนะครับผมเจอกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ